EP ใหม่มาแล้วนะคะทุกคน เธออยู่นี่ฉันอยู่ไหน เอ้า เธอไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> ใช่ค่ะ คือชื่อ EP นะ แต่วันนี้เข็มจะมาชวนทุกคนนะคะ สร้างประโยคภาษาเกาหลีให้เป็นการบอกสถานที่ใช้ง่ายๆ แล้วก็บอกวิธีการใช้บอกทริคเล็กน้อยจะได้สร้างประโยคได้เก่งมากขึ้น โอเคนะ 여러분 안녕하세요 เข็มโคเรีย입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ มา เรามาลองสร้างประโยคด้วยกัน ขั้นตอนแรกขออนุญาตแนะนำให้รู้จักน้องมีมี่ก่อนนะคะ มีมี่เอมีมี่ มีมี่นี่คือชื่อเขานะคะ มีอึมอี มีอึมอี มีมี่ มีมี่เยล ทีนี้น้องคนนี้จะเป็นตัวละครหลักของเรา โดยการที่น้องเขาจะอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงโน้นนะคะ และทุกคนต้องลองสร้างประโยคดู โอเคนะ ไป ก่อนอื่นมารู้จักก่อนว่าคืออะไรบ้าง อย่างเช่น เข็มใส่คำว่าคงวอน คงวอนแปลว่าสวน สาธารณะ โอเค ถ้าทุกคนอ่านลายมือเข็มไม่ออกก็คือฟังเสียงเอาเนาะนะคะ สวนสาธารณะนะคะ คงวอน 여기 공원이요 คงวอน จ้าสวยมาก สีเขียว สีฟ้า สวยนะคะ ทีนี้วิธีการสร้างประโยคมี2รูปแบบ รูปแบบแรก ชังโซ ชังโซคำนี้นะคะ แปลว่าสถานที่ ชังโซที่เข็มเขียนหมายถึงคำนามที่เป็นสถานที่ เช่น บ้าน สวนสาธารณะ โรงเรียน ห้องน้ำ ห้อง คาเฟ่ ธนาคาร ศาล อะไรเงี้ยนะ ที่เป็นเห็นปะ เป็นชื่อสถานที่ ตามด้วย เอ เอ คำนี้จะอยู่หลังสถานที่อยู่แล้ว จำได้ใช่ไหม ตั้งแต่ EP 9 EP 10 แล้วเนาะ ตามด้วย A นะคะ แล้วใช้คำว่า 있어요 ที่แปลว่ามี 장소에 있어요 จะแปลว่ามีที่สถานที่นั้น หรืออยู่ที่สถานที่นั้นค่ะ เช่นเราบอกว่าเราอยู่ที่สวนสาธารณะ เห็นไหมก็เป็นคงวอน เอ 있어요 ก็คือฉันอยู่ที่สวนสาธารณะ แบบนี้ อันนี้คือมีหรืออยู่ใช้คำว่า 있어요 ได้เลยนะคะ 있어요 อันเนี้ยคือรูปสุภาพแล้ว ทุกคนแบบดึงมาใช้ได้เลย แบบที่2 การที่เราบอกว่าชังโซคือสถานที่เหมือนเดิม คำนามสถานที่ตามด้วย a เป็นคำชี้สถานที่ใช่ แล้วตามด้วย 없어요 없어요 แปลว่าอะไร ไม่มี หรือไม่อยู่ แบบนี้ใช่ไหม ไม่มีหรือไม่อยู่ ดังนั้นใช้ 없어요 ได้เลย วิธีการออกเสียง อบคำหน้า แล้วก็ตัวชีอดดึงมาข้างหลังเป็นอบ นี้นะ ซอ โย ถ้าใครยังไม่รู้การอ่านตัวสะกด2ตัวแบบนี้นะคะ เกมรวบรวมเอาไว้ให้แล้วอยู่ในน้องปูพื้นฐานภาษาเกาหลี เดี๋ยวพี่ตัดต่อป๊อปรูปปูพื้นฐานเลยค่ะ ปุ๊บ ในเล่มนี้นะ ใครมีน้องเล่มนี้อยู่ในมืออยู่แล้ว เชื่อว่าหลายคนมีอยู่แล้วนะ เปิดน้องออกมาดูนะคะ จะได้เข้าใจวิธีการใช้ตัวสะกด2ตัวมากขึ้นนะ เพราะว่ามันจะใช้ตลอดอยู่แล้วจ้าสองอย่าง 장소에 있어요 แปลว่าอยู่ที่ไหน 장소 ตามด้วย 에 없어요 แปลว่าไม่อยู่ที่ไหน เฮ้ยพี่ทำไมต้องใช้คำว่าไม่อยู่ที่ไหนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดคำถามขึ้น โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้น้องเขาเนี่ยในการถามและตอบด้วย โอเคปะ แล้วพี่บอก ไม่พร้อมเท่าไหร่ไปเหอะไปเหอะนะ ง่ายๆ อ่ะ มาดู ทีนี้เข็มถามว่า มีมี는 มีมี는 어디에 있어요 ใช้는ในการชี้ประธานก็ได้ใช้ 이가ก็ได้แต่ในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ เข็มจะใช้는เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่า คุณน้องมีมี่คนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ย น้องอยู่어디ที่ไหนใช่ไหมเขียนก่อน ที่ไหน 있어요อยู่ใช่ไหมคะใช้คำชี้ 에 ตามด้วย 있어요 ที่แปลว่าอยู่นั่นเอง มีมี는 어디에 있어요 เห็นไหมมีมี่อยู่ที่ไหนคะเป็นคำถาม โอเคปะได้นะ ที่เราบอกว่าถ้าเราจะตอบว่ามีมี่อยู่สวนสาธารณะ มีมี่อยู่สวนสาธารณะ ประเด็นนะเวลาเขาถามว่า 어디에 있어요 ถ้าประโยคถามว่าอยู่ที่ไหน ให้เอาคำศัพท์มาแทนคำนี้ได้เลยค่ะคำนี้ 어디แปลว่าที่ไหน เราเอาคำว่าสวนสาธารณะใส่เข้าไปแทน ประโยคถือว่าสมบูรณ์เลย ที่เราบอกว่าไงสวนสาธารณะคืออะไรนะเมื่อกี้นี้จำได้ไหมคะ คง วอนวอนแปลว่าสวนคงคือสาธารณะใช่นี่ดังเดิมบอกว่าพอก่อนค่ะพี่จำไม่ทันนะคะอ่ะคงวอนสวนสาธารณะมีมี는อยู่ที่ไหน 공원에 있어요 เราบอกว่าเขาอยู่ใช่ไหม จึงใช้ 있어요 มี미는 공원에 있어요 มี미는 공원에 있어요 그죠? มีมี่อยู่ที่สวนสาธารณะเก่งมาก ทีนี้เราบอกว่ามีมี่เนี่ยไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่นะ มีมี่เนี่ยไม่อยู่สวนสาธารณะค่ะ อยู่ไหนไม่รู้แต่มีมี่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่สวนแน่นอน ยังไง ใช้คำว่าอะไร มีมี่เปลี่ยนแค่คำไหนคะจำได้ไหม เปลี่ยนจาก 있어요 เป็น 없어요 เก่งมาก กลายเป็น มีมี는 공원에 없어요 มี미는 공원에 없어요 มี미는 공원에 없어요 ก็คือไม่อยู่ที่สวนสาธารณะ ง่ายไหม เราจะลองใช้แค่นี้แหละค่ะ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็กรุบกริบคำศัพท์ทุกคนรู้อยู่แล้ว ไวยากรณ์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ใครที่รู้สึกว่ายังสร้างประโยคไม่เก่งไม่คล่อง หรือว่ายังนึกประโยคไม่ทันมาลองซ้อมกับเข็ม โอเค ถัดไปสิ ทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ คำแรกห้างสรรพสินค้าในภาษาเกาหลีคือ คือ แพควาจอม แพควาจอม เขียนเสียงอ่านให้นะคะ แพ ควา จอม เขียนว่าแพกฮวาจอม ออกเสียงว่าแพควาจอม ถามว่ากฎการออกเสียงนี้ต้องรู้ไหม ต้องรู้ค่ะ แต่ปกติเราต้องเรียนผ่านระดับต้นไปก่อนเนาะ ใกล้ๆถึงระดับกลางถึงจะเจอใช่ไหมคะ แต่ว่าในเล่มปูพื้นฐาน พี่ตัดต่อป๊อปปูพื้นฐานค่ะ ปุ๊บ เล่มนี้เหมือนเดิมนะ น้องเล่มนี้เข็มใส่กฎการออกเสียงมาให้ตั้งแต่เริ่มเรียนประมาณ 6-7 กฎนะคะ ซึ่งเป็นกฎที่จะได้ใช้ไปตลอดชีพที่ทุกคนยังใช้ภาษาเกาหลีอยู่ ใส่มาให้แล้ว ใครมีน้องเปิดดูเร็วๆเลย แพควาจอมจ้าแพควาจอม ควา ควา ออกเสียงควานะ โอเค ถัดมา โรงเรียน โรงเรียนคือที่ไหนคะ ฮักโก ฮักโก เก่งมาก ถัดมาสิ มหาวิทยาลัย คุณพี่ ที่นี่มันไม่ใช่มหาวิทยาลัย เข็มขออนุญาตค่านะ เข็มจะเขียนว่าบ้าน อ่ะ เอาบ้านๆนะ บ้านคือที่ไหนคะ จิบ จิบ ใช่ไหมคะ จิบ ก็คือบ้าน ถัดมา ร้านหนังสือค่ะ ร้านหนังสือคือ ซอจอม ซอจอม 맞아요ธนาคารล่ะคะ ธนาคารคือ 은행 은행 다음 ร้านสะดวกซื้อ เอาคำว่าร้านสะดวกซื้อเลยนะ คือ ถูกต้อง 편의점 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 그죠? เดี๋ยวใครสงสัยการออกเสียงคำว่า อี คำว่าอือเนี่ย คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขียนมาทำต่อนะ ว่าออกเสียงว่าไงกันแน่ ถัดไปสิ ห้องน้ำคือที่ไหน ห้องน้ำภาษาเกาหลีคือ ถูกต้อง 화장실 화장실 ถัดมา ร้านเสริมสวยนี่กำลังตัดเลยแงบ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 นะคะ ร้านเสริมสวยคือ 미용실 미용실 ถูกต้อง คำถัดมา ห้องค่ะ แบบเราอยู่ในห้อง น้องอยู่ที่ห้อง ฉันออกมาจากห้อง ห้องคืออะไร พัง พัง เก่งมาก ทีนี้ไปดูต่อ โรงพยาบาลค่ะ เฮ้ย เก็บศัพท์เยอะเลยเนี่ย รู้ไหม เก่งมาก พยองวอน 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 ถัดมา ฟิตเนส ที่เกาหลีเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ฟิตเนสด้วย คือ 헬스장 헬스 มาจากคำว่า health นะคะ ในภาษาอังกฤษใช่ ถอดเสียงมาแล้วก็จังสถานที่ 헬스장 헬스장 ก็คือฟิตเนสเนาะ ถัดมา คาเฟ่ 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 ถูกต้อง คาเฟ่ 맞아요 มา ทีนี้เข็มถามว่าดูโจทย์นะ 미미는 어디에 있어요? 미미는 어디에 있어요? 미미는 어디예요? 미미는 여기 있어요. 오케이? 미미는 여기 있어요. 이제 미미는 나, 미미อยู่ที่ไหนคะ ที่นี่คือที่ไหน ที่ที่เขาเอาไว้ตัดผมก็คือ 미용실 ใช่ไหม 미용실 ทีนี้ก็ถามว่า 미미는 어디에 있어요 ก็ต้องตอบว่า มีมี อยู่ที่ร้านเสริมสวยก็คือ 미미는 미용실에 있어요. 미미는 미용실에 있어요. ทุกคนสังเกตนะ เวลาพูดใช่ไหมคะ หรือสร้างประโยคอะไม่ใช่แค่ทักษะคำศัพท์อย่างเดียวที่ต้องรู้ ทักษะ ไวยากรณ์อย่างเดียวที่ต้องรู้ หรือต้องรู้ว่าแบบคำว่า 있어요 없어요 เลือกให้ทันเนี่ย ไม่ใช่แค่นั้น ทุกอย่างต้องประกอบกันหมดเลย ทั้งประธานของประโยค ทั้งคำชี้ถูกไหม ดังนั้นถ้าใครเห็นประโยคนี้แล้วตอบได้แล้ว นั่นแปลว่าทุกคนเนี่ยผ่านระดับต้นมาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเรียนไวยากรณ์ที่สูงขึ้นได้แล้วนะ หรือว่าใครที่แบบดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังไงนะกำลังงงๆอยู่เดี๋ยวดูกับเข็มไปเรื่อยๆไม่ต้องตกใจ ดังนั้นเห็นไหมมันใช้ทักษะเยอะถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยอ่านเก่งแล้ว ฟังเก่งแล้วแต่ทำไมตอบไม่ได้ไม่ต้องตกใจ เราต้องฝึกทักษะการพูดหรือสร้างประโยคด้วย ถึงจะทำให้เราทำการพูดหรือสร้างประโยคได้ดีขึ้นโอเคปะ นะ ฝึกนะคะ 미미는 미용실에 있어요. 미미는 미용실에 있어요 ใช่ไหมเขาบอกเขาอยู่ใช่ล่ะถัดไป 미미는 미용실에 있어요 ฟังคำถามนะ 미미는 미용실에 있어요 โจทย์ถามว่าไง มีมีเนี่ยอยู่ที่미용실หรือร้านเสริมสวยหรือเปล่า มีมี่อยู่ไหน อยู่นี่ ที่นี่คือที่ไหนคะ มีที่อาบน้ำมีอ่างล้างหน้า ห้องน้ำ ห้องน้ำคืออะไร ห้องน้ำคืออะไร ควา จังชิลใช่ไหม ทีนี้ตอบว่าไง มีมี่ไม่อยู่ที่ร้านเสริมสวย มีมี่เอาอย่างแรกก่อน มีมี่เนี่ยไม่อยู่ที่ร้านเสริมสวยคืออะไรคะ มีมี่หนึ่ง 왜요 มีมี่หนึ่ง 아니요 ก่อน ไม่ค่ะ 아니요 아니요 มีมี่หนึ่ง 미용실 ก็คือร้านเสริมสวย เขาถามว่าอยู่ที่ร้านเสริมสวยไหม แล้วก็ต้องตอบว่าอ๋อไม่ ไม่ได้อยู่ร้านเสริมสวย ถูกปะ มีมี่หนึ่ง 미용실에 없어요 เลือกคำให้ถูกนะ 에 없어요 แปลว่าไม่มีหรือไม่อยู่ใช่ไหม 아니요 ไม่ค่ะ มีมี่หนึ่ง มีมี่น่ะ 미용실에 없어요 ไม่ได้อยู่ที่ร้านเสริมสวย ถัดไป มีมี่หนึ่ง มีมี่อยู่ที่ห้องน้ำ เห็นไหม ปฏิเสธคำถามนี้ก่อนว่าไม่ใช่ แล้วค่อยตอบว่า อ๋อ นี่มันห้องน้ำ อันนี้เป็นการทำให้บทสนทนามันยาวขึ้นนะคะจ้ะ มีมีหนึ่ง ห้องน้ำคือฮวาจังชิล ตามด้วย 에 있어요. 그죠? 미미는 화장실에 있어요. 미미는 ก็คือมิมี่เนี่ย 화장실 อยู่นี่ไง 화장실 에 있어요 ได้ไหมตอบได้เหมือนเขียนปะเหมือนกันเป๊ะเลยเก่งมาก ดูโจทย์นะ ถ้าโจทย์มันถามคนละเรื่องก็ปฏิเสธไปก่อน แล้วค่อยบอกทีหลัง หรือใครที่เลือกที่จะไม่ปฏิเสธ ตอบเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่อยๆฝึกไป 다음 미미는 화장실에 있어요. 미미는 화장실 คืออะไรคะ1 2หรือ3 1ภาพนี้ 화장실에 있어요 เขาถามว่ามิมี่อยู่ห้องน้ำป่ะมิมี่บอกอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่ที่นี่คือที่ไหนคะฟิตเนสอะคืออะไรนะ 헬 뭐예요? 헬스장 그죠? 헬스장 คือฟิตเนสใช่ไหมมิมี่는 어디 있어요? เขาบอกว่าไงมิมี่ไม่ได้อยู่ห้องน้ำยังไงมิมี่ มิมี่อยู่ที่ฟิตเนสเห็นไหมไม่ได้อยู่ห้องน้ำมิมี่อยู่ที่ฟิตเนสนั่นแปลว่า1ประโยค2ประโยคต่อกันนะคะเอามิมี่ไม่ได้อยู่ห้องน้ำก่อนมิมี่는 뭐예요? 미미는 화장실에 없어요. 미미는 화장실에 없어요 ใช่ไหมมิมี่ไม่อยู่ที่ห้องน้ำมิมี่อยู่ไหนมิมี่อยู่ฟิตเนส이제 미미는 헬스장에 있어요. 미미는 헬스장에 있어요 เห็นปะแทนที่เราจะพูดประโยคเดียวได้เราได้2ประโยคแล้วนะคะตอนนี้미미는 화장실에 없어요. 미미 헬스장에 있어요. 그죠? 헬스장에 있어요. 여기นะคะมิมี่ออกกำลังกายนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปถัดไปอันนี้คืออะไรนะบ้านก็คือ 집 ธนาคาร 은행 이제 여기 โรงเรียนใช่ไหม 학교 미미는 집에 있어요. มิมี่ 집 คือที่ไหนบ้านใช่ไหมมิ미는 집에 있어요. มิมี่อยู่บ้านไหมคะไม่มิมี่อยู่นี่อยู่โรงเรียนใช่ไหมอ่ะไม่ค่ะมิมี่อยู่มหาวิทยาลัย <laughs> ขอโทษค่ะทุกคนเข็มจำมหาวิทยาลัยนะมหาวิทยาลัยคือเทฮักโกอ่ะโอเคมิมี่는ไม่ค่ะไม่ค่ะคือ아니요เขาถามว่าไงมิมี่อยู่บ้านหรือเปล่าเราบอกอ๋อไม่ค่ะไม่아니요 미미는 대학교에 있어요. 아니요. 미미는 대학교에 있어요. เห็นปะ 대학교 여기 있어요. 대학교 있어요. ได้ไหม เก่งมาก ถ้าใครยังจำคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวอาจจะเปิดคลิปวนไปวนมาก็ได้นะคะ เพื่อทวนเก็บศัพท์ซะหน่อย เพราะว่าหลายคนบอกเข็มว่าอยากจะเรียนแยกระหว่างเรียนคำศัพท์ที่นึง เรียนไวยากรณ์ทีนึงอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะถ้าจะให้เข็มเชียร์นะ เข็มว่าเรียนพร้อมกันดีที่สุด เพราะว่าเมื่อนักเรียนเรียนไวยากรณ์ยากขึ้นนะคะ คำศัพท์มันก็จะยากขึ้นไปด้วย แล้วนักเรียนจะได้ทั้งคลังคำศัพท์และไวยากรณ์แบบคุณภาพที่สุดอะค่อยๆเรียนไปพร้อมกันดีที่สุดนะคะ ถัดไป 미미는 집에 있어요? 미미는 집에 있어요? ตอบได้เลย อยู่บ้านไหมค่ะ มิมี่อยู่บ้านก็กลายเป็น เน่ค่ะหรือครับก็ได้นะ ค่ะหรือครับเขาใช้รวมกัน เน่ 미미는 집에 있어요. 네, 미미는 집에 있어요. 네, 미미는 집에 있어요. ค่ะ มิมี่อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านค่ะ ได้ปะ ได้ ถัดมา 미미는 카페에 있어요 จำได้ไหมเนี่ย อันนี้คือบ้าน อันนี้คือธนาคารนะคะ อันนี้คือห้อง จำคำศัพท์นะ ห้องนะคะ และอันนี้คือร้านกาแฟก็คือคาเฟ่ใช่ไหม เราถามว่า 미미는 카페에 있어요 ตอบเลย 네, 미미는 카페에 있어요. ค่ะ มีมี่นั้นอยู่ที่คาเฟ่ตรงตัวเป๊ะ 네, 미미는 카페에 있어요. 미미 여기 있어요. 카페에 있어요. คำถามถัดมา 미미는 집에 있어요. มีมี่นั้น 집คือที่ไหน บ้านใช่ไหม 있어요 มิมี่อยู่บ้านไหม อันนี้คือบ้านใช่ไหม ไม่นะ มิมี่ไม่ได้อยู่บ้าน มิมี่อยู่ไหน อยู่ธนาคาร มิมี่ยังไง 아니요 ใช่ไหม 미미는 은행에 있어요 เห็นปะ เข็มใส่คำว่า 아니요 อ๋อไม่ค่ะ มิมี่อยู่ที่ธนาคารค่ะ เห็นไหมตอบได้เลย ปฏิเสธเบื้องต้นแล้วตอบได้เลย 미미는 은행에 있어요. 아니요, 미미는 은행에 있어요. 오케이? 은행이요. 은행에 있어요. เก่งมาก มิมี่อยู่ธนาคารนะจ๊ะ มิมี่ไปทั่วเมืองเลยนะคะตอนนี้ ถัดมา 미미는 헬스장에 있어요. 미미는 헬스장에 있어요. 헬스장? 아니죠. ที่นี่ที่ไหน บ้านอยู่นี่นะ อันนี้คือห้อง ดังนั้นห้องคือ 방 그죠? 아니요 ไม่ค่ะ 미미는 방에 있어요. 아니요. 미미는 มิมี่นั้น 방에 있어요. อยู่ที่ห้อง 아니요. 미미는 방에 있어요. 그죠? เก่งมาก ตอบได้ไหมทุกคน ตอบได้นะ และนี่คือวิธีการสร้างประโยคบอกว่าใครอยู่ที่ไหนหรืออะไรอยู่ที่ไหนก็ได้นะ เราเอารูปแบบนี้นะคะ ไปสร้างประโยคว่ารีโมทอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าก็ได้ ไดร์เป่าผมอยู่ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือแม่ไม่อยู่ที่ออฟฟิศก็ได้ ลองสร้างประโยควนๆแบบนี้ดู ท่านเข็มให้โจทย์เราบอกว่า มี มี่ ไม่ อยู่ ที่ เอาคำว่าอะไรดี เกาหลี มีมี่อยู่ ที่ไทยค่ะ อ่ะ ลองสร้างประโยคดู คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้ ซีรีส์แบบนี้นะคะ คอมเมนต์บอกเข็มแล้วเดี๋ยว EP ถัดไปจะมาอัพให้นะจ๊ะ อย่าลืมนะอยากใช้ภาษาเกาหลีเป็น พูดได้เร็ว เขียนประโยค แต่งประโยคได้เร็ว อย่าลืมซ้อมเยอะๆนะคะ ยิ่งซ้อมเยอะ ยิ่งฝึกเยอะ ก็จะยิ่งทำได้เร็วขึ้น ง่ายมากขึ้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้ว อันยอง